เอารถมาทำเบรกทั้ง4ล้อนะ ให้ดูผ้าเบรก ใช้จนสุดดีเบรกอ่ะ ดีนะเปลี่ยนผ้าเบรกได้ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งฝักเนี่ย ดู นี้ประกาศออกก่อน เดี๋ยวค่อยมาย้ำใหม่ ถ่ายโค้ดไว้ก่อน เผื่อไว้ตื้อข้างหน้า ผ้าเบรกแม่งกว้างเท่ากับรถอีซู ไอ้130อะ อะไรวะ NGR NKR อะไรวะ130ตัวใหม่อะตัวล่าสุดอะนะ หน้ากว้าง75หนา9มิล ยาว325มิลนะฮะ mitsu นะฮะ อันนี้ผ้าเบรกของคอมแพค ค่อยมา เนี่ยย้ำดีเบรกเป็นอลูมิเนียม เดี๋ยวไปถ่ายที่ล้อก่อน จานเบรกล้อหน้าแต่มันก็เท่ากันนั่นแหละเพราะว่าผ้าเบรกแม่งหน้าหลังเท่ากันนะ ดูมันก็จะเป็นรอย ร่องดีเบรกอะ แต่มันไม่กินน่าเกลียดนะเพราะดีเบรกมันเป็นอลูมิเนียมไง10ล้อก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันแหละ แต่ถ้าจะให้แบบว่า perfect จริงๆต้องเอาไปเจียจานนะ แล้วเจียจานอย่างนี้ต้องไปให้ลงกลึงลงใหญ่ทำเนี่ยเพราะว่า จานเบรกเป็น16นิ้ว ยาง700กระทะ16นิ้วนะฮะ ให้ดูไว้ฮะ นี่พูด อีซูเอ้ย mitsu รถรุ่นนี้ก็10กว่าปีแล้วรถแท้ห้างแต่นี้เปลี่ยนหัวมาใหม่นะแต่ก็ตรงเดียวกันกับรถเมืองไทยนี่แหละ ถ้าเป็นรถแท้ห้างของไอ้ถ้าเทียบ ให้ตรงรุ่นตรงสมัยก็ต้องเทียบกับหัวการ์ตูนซึ่งรถสมัยนั้น จานเบรกแม่งก็แค่15นิ้วอ่ะ คือง่ายๆว่า ใส่ยางรถ6ล้อยาง700กระทะ15จานแม่งเล็กกว่านี้อีก นะก็คิดดูว่า mitsu แม่งใหญ่ไม่ใหญ่ก็ ผ้าเบรกแม่งเท่ากับรถอีซูรถในรุ่นปัจจุบันนะคิดดู mitsu ทำช่วงล่างมาใหญ่จริงๆนะ แม้กระทั่ง10ล้อไอ้หลงอ่ะแม่งก็ใหญ่ใหญ่กว่าอีซูแล้วก็ฮีโน่ด้วยซ้ำอันนี้ลูกปืนตับนอกนะฮะดูเบอร์นะครับแล้วเทียบกับอีซูในตัวปัจจุบันดู นะ ผมดูแค่ตาเปล่าคร่าวๆอ่ะแค่ฝาปิดดุมล้อแม่งก็โคตรใหญ่แล้วอ่ะ <coughs> ข้อดีของลูกปืนใหญ่ก็คือมันก็จะโคตรของโคตรทนไงก็แค่นั้นเองนะ ลูกปืนเล็กมันก็จะไม่ทนเท่า ก็ไม่มีอะไรมาก เอาเบรกใหญ่ก็ย่อมเบรกได้ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวให้ดู ลูกปืนตับใน นี่ก็เป็นรอย โอ้ย ขี้เกียจหยิบ นะตับในล้อหน้า นี่อัดเสร็จแล้ว ดูผ้าเบรกใหม่กับผ้าเบรกเก่า เนื้อผ้าเบรกมีอยู่ถึง เซนเดียวครึ่งไม่ถึงเซนหนึ่งมั้งไง12 เมตรนะฮะ2 4 6 8 10 12ดูเลขลูกปืน ล้อหน้าตับนอก302 07 302 10ถ้าจำไม่ผิดไอ้302คือขนาดลูกปืนมั้ง แล้ว ไอ้ตัวหลังอ่ะ07กับ10ก็คือ ขนาดของรูสลักมั้ง รูแกนอ่ะ เนี่ย คือไอ้รูเนี้ย นะ นี่ให้ดูอะไร เนี่ยดัมเบรก นี่ไอตัวล็อก ตัวตั้งเบรกนะอันนี้คือเปลืองตั้งเบรกเนี่ยคือตัวล็อก ให้ดูนี่ เห็นไหมแม่งไม่หนีบ ผลลัพธ์คือไอ้คันนี้ <laughs> เบรกมันหดเอง นี่ฮะ เบรกมันหดเอง มีอยู่สองอย่างไม่เบรกหดก็เบรกยันเบรกยันก็คือเบรกติดแหละ เราก็ ขันมันออกเราก็มาดัดออกมาดัดเข้าไปอะแค่นั้นแหละขันได้นะ ขันตะกูเกลียวออก แล้วเราก็มาดัดเอาให้มันหนีบแบบนี้ นะฮะ ดูด้วยนะครับ ไอ้รถรุ่นนี้ใช้ระบบการตั้งมืออย่างเดียวนะฮะไม่มีระบบตั้งออโต้นะตั้งมือล้วนๆนะฮะ เลขที่ออก 6,030 บาท ลูกปืนล้อหน้าด้านใน 440 อันใหญ่อะ ลูกปืนล้อหน้าด้านนอกอันเล็ก 340 บาท นะ เท่ากับต่อข้างหนึ่งก็ไม่ถึงพันนะซึ่งต่างจากพวกลูกปืนล้อรถเก๋งที่เป็นสำเร็จรูปแม่งก็อันนั่งพันกว่าบาทแล้ว แต่นี้มันต้องมานั่งตั้งลูกปืนล้อต้องมานั่งเปลี่ยนจาระบีล้อไงแต่ลูกปืนสำเร็จก็รวมก็คือ กดทิ้งไอ้ตีทิ้งอย่างเดียว ลูกยางเบรก50 บาท ยางกันฝุ่น25 บาท <coughs> ข้ามมาที่ผ้าเบรกกล่องละ900นะฮะ ไอ้mitsuที่มันแพงก็คือต้องสั่งของแท้เบิกแท้มันจะแพงแต่ถ้าเป็นแบบพวกของเทียบพวกเนี้ย มันไม่แพงหรอกนะฮะ ก็มีเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนายพลรื้อแหลกขอบคุณครับ